สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนล ครับพาพี่พน้องมาลงทะเลครับลงทะเลอยู่ทุ่งนาได้เป็นเมนูครับตำหอยแครงครับ
หอยแครงจวด
โอ้ยตัวใหญ่ครับมื้อนี้เอาแบบช่ำๆเลยนะพี่น้องเลยมื้อนี้ แบบช่ำๆเอาลวกสุกแน่บ่สุกแน่แหละครับแกมยอดผักบงพี่น้อง
ยับเขาก็เบ้อยับเขาเบ้อเฮานะ
สิตกคันนา
ยอดผักบง ตำใส่กับผักบงครับมื้อนี้มาแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้บ่หลายใหญ่ห่างมันค่ำครับ
ลุยเลยบ่พอดำ อืม
คันค่ำแล้วมันสิมืดครับเบิ่ง
กินเลยเบ้อ
ทุ่งนาครับกำลังดำแล้ว
พี่น้อง อืม ซ้ำแห้ง
อืม
มีหลายเวทีเขาเฮ็ดแบบนี้
เอาเลยครับ
เบ้อเบ้อเห็นกับปุ่นเบ้อ อืม
อืมครับเอาออกนะ
อืม
อืม
มายามมื้อแลงพี่น้อง
นั่งอยู่คันแทนาใหญ่ครับ
เพิ่นไปตกขนาดเลยพี่น้อง เออเป็นโรงแรมตกขนาด
อืม หางหมูครับ
อืม
อืม <laughs>
กันเบิดไปแล้วตอนหนึ่ง
อืม ของโปรดเลยนะเนี่ยเบ้อ
ต้องเปิดกันเลย
ตัวอ้วนๆเลยพี่น้อง
อืม ก็ต้องกินตำบักหุ่งเนาะ
อืม อืม
มึงแม่นกสอนกันเป็นสอน
เมนูข้าวปุ้นครับ
กันสิกินเป็นนะ
กินน้ำเนี่ย
อยากจีกกันแหนงหน่อยครับ
เลือดย่อย
เบิ่ง
เดือด
พ่อดำสิพัดหางหมูครับ
อืม ให้พอดำซะ
เฮ็ดคำใหญ่ๆครับ
โอ้สิงคโปร์พี่น้อง
ฝากพี่น้องบ่ดำ นี่
สิงคโปร์เบอร์สิงคโปร์
พี่น้องบ่ดำบ่ต้องย้านบ่ได้กินครับไผ
เบอร์กับปุ่นเฮาคือกันละเบอร์
กินได้นะ จะกินเลี่ยมหอยแครงให้
อืม
กินกินหอยแครงมดปลาเมนูกับปลาดำ
อืม
เฮ้ยเมนูสู้
อ้วนๆช้ำๆด้วยพี่น้อง
สู้กันนะ อืม มึงเขากินแบบนี้นะ
อืม ให้ดูคือโต๊ะข้างหน้าเหรอ
โอเค
<laughs>
อืม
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 เบอร์ซอยมันลงกันเด้อถามมันลงโต๊ะข้างหน้า
เว้ยอืม
ลูกข้างหน้าอะไร
เอาเกือบห้อง
เบอร์อามูนตี อืม
เบิ่งพระดำมาตัวพระดำเอาลายกว่าหมู่
อืม
อืมเบอร์เอาอันนี้หอยแครงทามันลงเลย
อืมกรอบครับ
อืม
อืม เบอร์เอาหอยแครงทา
เวท่า
ทา
น้ำเสือก
อืม
อืมตัวอ้วนๆอุ้ยเบิ่ง
เมื่อเมื่อกินหมูกรอบไหม
บ่มัก หมูกรอบ
อืม
เสียงเขียด
เสียงเขตบ่ระเบิด
แม่นเขียดน้อยเขียดน้อย
อืมมีบั้งไฟนำเบ้อ
หึ
มีบั้งไฟนำ
บ่
อืม
บ่แม่นหลอด
บั้งไฟ หลอดหยังคือสิใหญ่แท้
อืมอืม
อืม
กำลังไฟบะ
อืม
ถ้าจะกินข้าวปุ้นหลายย่านดีตาระเบ้อครับ
อืม อร่อย อืม อืม เนื้อเน้นๆเลยเบ้อ
เบิ่ง หางกรอบๆครับ
อืม
ยุบกับข้าวปุ้น
อืมกินเบิดแล้วอันหนึ่งแล้ว
อืม
อืม ยุบกับข้าวปุ้นมึงดูพี่น้องว่า
นกเบิ่ง
ได้ครับลองเบิ่ง
นก
นี่
หือ
เบิ่งกันเบิดไปจากอันหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าอัน
อืม
พี่น้อง
อ้วนๆ
ทาสีก่อนทาสีก่อน
อืม
พี่น้องเอามากิน เลย เดี๋ยวไปเล่ล่าเดี๋ยวเมนูกินเบิด
แม่นแล้วนกสิเบิดปลาแล้ว
ของมักแม่นกเลยเดะเนี่ย อื
ห้องหมักมีนก
ม อ้วนแรงพี่น้อง ฉ่ำแรง
เลี้ยวซอย
อืม ซอยหยัง เบ้อสิซอยหยังแม่นก
อืม
หอยแครง
ทานก่อนครับระเบ้อคือบอกข้าวปุ้น
อืม แซ่บแท้
ฮึใช่บ่
ครับ
โอ้ยเบิ่ง
อืม เราต้องปลูกผักบุ้งไว้
อืม
คำใหญ่ๆครับพันแคบหมู
มันสิงามเด้อไปหาผักบุ้ง
หึ นกโยนลงน้ำหยัง
อืม เดี๋ยวมันก็เกิดผักบุ้งน่ะ
ไผสิ ไผสิไปปลูกบนน้ำ
เบ้อว่าผักบุ้งมันเกิดอยู่ไสคะ
อืม
มันมันเกิดอยู่ในอากาศเนี่ย
นั่งใส่อยู่คันนาก็จะกรีดกันแน่น้อยแหละครับ ยับเอากันครับ ให้ยับเอากันอยู่
เบิดไปหลายอันได้เด้อ
อืม
ฮะ
กันเบิดไปหลายอันนะ
อืม
แยบเอาพ่อดำแหน่พ่อดำสิตกคะน้า
ตกเลย
เห็นพ่อดำตกคะน้า
ตกเลย เว้ย
อืมอร่อย
อืม
หวานหวานฉ่ำๆ
อืม อืม ล็อกคอไปเลยพี่น้องเลยเราบ่กิน
ล็อกคอระเบ้อบ่
อืม
ล็อกอีกบ่
ล็อกคอไปเลย
อิ่มแล้วเนี่ย
อิ่มแล้ว
กินกินหอยแครงหลายเกิน
เบอร์อิ่มเบอร์ลุกค่ะ
ลุกแล้ว
ลุกมา
ลุกแล้ว
ลุกมา
ลุกแล้ว
แม่นกสิสู้กับพ่อดำเบอร์มาอยู่ข้างหลัง
ไปเต้นแน่นแนวท่าไปข้างหลัง
บาย
เต้นให้พี่น้องเบิ่งได้ไป
อืมอย่าเล่น
มันมันดิ้นเนาะ
มันสด
หอยแครงอีก
ไม่ให้มันดิ้นอยู่แล้ว
อืมอร่อย
บีบให้มันบ่ดิ้นบีบให้มันบ่ดิ้น กินที่กินมันสดๆเลย
อืมกรอบๆเห็นครับ
อืม
มันยังพอดู
อร่อย
เจาะ
ลงทะเลครับมื้อนี้
อืม
ของดีกัน
ซุปนั่นนี่ก็คักครับ
ซุปเปอร์ปี
หนังหางหมูกรอบ
ไก่ ซุปเปอร์
เบอร์ที่ลุกบ่ เป็นหยัง
อืมขออนุญาตนะครับเด้อ
อืม
<laughs>
พ่อดำเห็นหยัง
ซุปครับ ซุปน้ำนัว
อืม
มันจั่งเข้าเนื้อเข้าหนังแม่นก
อืม
บีบมะนาวใส่
อือหือหน่วยนี่ใหญ่แห้งเบ้อ
สิบีบมะนาวใส่
ฉ่ำๆพี่น้อง
บีบมะนาวใส่เลย จะเปรี้ยว
อืม อืม
มายามแลงๆครับ มาฟังบรรยากาศเสียงเขียดน้อย
อือฮึไปได้ สู้ต่อวะ
แซ่บแห้ง
มีมะนาวอีกบ่คะ มาบีบอีก ของดีกัน
อืม
ไปได้
แบบเข้าเนื้อเข้าหนังนะครับ <coughs> เบิ่งความฉ่ำทั้งหน่วยใหญ่ครับ
ปลาดำ
อืม
กิน กินไหม โซ
หือ
แซ่บเลย
อืม
ตัวใด
นี่ นี่เนี่ยสิมึง
เบอร์เขาบ่กินค่ะ
กันเบิดไปหลายอันแล้ว
ลูกแม่ ลูกแม่
แซ่บๆมื้อนี้ครับ
ยังให้กันลุกเดี๋ยวกันตกคันหน้าแม่ง
ลูกแม่
อืม
อืมเนาะ
มายามมื้อแลงเนาะเขียดน้อยห้องดีดีครับ ตะเวนกำลังตกดินพี่น้องเอ้ยเอา มื้อนี้ก็พาน้องกันแม่นกมาลง
คลิป
ทะเลครับแต่ว่าไข่เนี่ยบ่ตกข้างหน้าเบิ่ง
ลูกแม่
ข้างหน้าก็บ่ใหญ่ปานใดเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่ง
เบอร์ลูกแม่
บ่
นั่งอยู่ข้างหน้าเลยครับมื้อนี้เอาแซ่บๆเอาบรรยากาศ
เดี๋ยว เดี๋ยว น้องพักไม่นกลุกลุกดึงมา
ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ บ้านๆเฮา มาฝากตอนพี่น้อง อ๋อมันอิ่มแม่นกอื้อได้การเลยมื้อนี้
บีบมะนาวใส่
แซ่บนัวพอดีเลยครับ
เบอร์ลูกแม่
เอาขอบบุญขอบคุณครับพี่น้องที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เนาะเป็นกำลังแรงอกแรงใจครับบ่ว่าสิทาง YouTube ก็ดีครับทางเพจ Facebook ก็ดีครับทาง TikTok ก็มีเด้อพี่น้องเด้อเอาท่านใดที่กดไลค์ให้แล้วก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับลำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ครับสำหรับคลิปนี้ขอบ ขอขอบคุณครับ
ป้าดำบอกตูดอีกแล้ว
<laughs> ลงบ้านเลขที่พี่น้องเลย